คู่เฮาเหนือเกล้าเกศา คู่เฮาเหนือเกศกรรมฐาน คู่เฮาเหนือแก้วยอดธรรม คู่เฮาเหนือเจ้ามหาชีวิตจำปาสัก คู่เฮาเหนือเขาบูรุมธาตุอุลังคะ คู่เฮาเหนือแล้วในวัฏฏะ คู่เฮาเจ้าหัวป่ายอดแก้วญาคูขี้หอม ยกสุดหัว ย่อสุดศอก เหนือแก้วกระหม่อมเกศ นะมะอะอุ วันทามิ คุรุขี้หอม นะมามิหัง เจ้าหัวป่ายอดแก้วญาคูวัดป่า สาธุ สาธุ สาธุ